ครับผมสวัสดีครับพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็นำตัวปืนเดี่ยวหักลำไบคานะครับจากที่เคยยิงมาสักพักหนึ่งนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่สนามภูมิไพลินนะครับมาทดสอบในอีกสักรอบหนึ่งนะก็จะยิงนะครับกับเป้ากระดาษนะครับประมาณสัก10 เมตรนะครับลองดูว่าขุมกระสุนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างยิงกับลูกโอโอบัก9 เมตรนะครับยี่ห้อไทอาร์มโอเค เริ่มนัดที่1นะครับยิงระยะประมาณสัก10 เมตรนะครับโอเคลูกโอบัก9 เมตรประทับซ้าย นัดที่1นะครับพร้อม ป๊อก นัดที่2ต่อไปนะครับนัดที่3นะ เปลี่ยนฝั่งนะครับประทับขวาบ้างนะโอเค ครับ ต่อไปนะครับอีกนัดหนึ่งนัดที่4มา เป็นปืนที่ยิงได้สนุกนะครับนะชอบมากๆเลย โอเคครับอีกนัดหนึ่ง จบนะครับก็ลองไปดูที่ตัวเป้ากันนะครับว่าจะพุนขนาดไหนนะครับ ทั้ง4นัดนะครับอยู่ในเป้านะครับตาวัวเนี่ยทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะ ก็มันเป็นลูกโอบัสนะครับ9 เมตรนะ9 4 36นะครับ36รูนะครับในวงนี้ทั้งหมดนะถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดนะครับยอดเยี่ยมมากนะโอเคขอบคุณมากครับต่อไปก็ให้พี่วัดนะครับเป็นผู้ร่วมทดสอบนะครับปืนเดี่ยวหักลำไบคานะครับกระบอกนี้ พร้อมแล้วยิงได้ ประทับขวานะครับ สุดยอด ชอบตรงนี้นะครับชอบตรงดีดปลอกนี่แหละนะฮะ นัดที่2ครับ มีเสน่ห์มากนะครับปืนประเภทนี้ยิงจบแล้วก็ดีดปลอกนะครับหักลำขึ้นมา สุดยอดนะครับดูการดีดปลอกนะครับ ป๊อก โอ้โหคลาสสิกมากๆนะครับความสวยเลยนะฮะ อีกนัดหนึ่งนะครับนัดที่3ครับ เยี่ยม นะดูการดีดปลอกครับ พี่วัดโชว์หน่อยน่าโอเค
หนักหน่วงมากครับอาจารย์ชอบเลย
<laughs> ชอบไหมครับ
ชอบครับ
โอเคครับสุดยอดเลยนะก็จะลองใช้การยิงลูกซองนะครับแบบหักลำอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้การคีบเอานะครับดูว่าจะ smooth อย่างไรนะครับเป็นอย่างไรบ้างมาโอเค จำนวน4นัดนะครับ นัดที่1ก็โอเคนะ นัดที่2ครับ ป๊อก นัดที่3ครับ สุดท้าย นัดที่4มา ตัวนี้ ป๊อก <laughs> ครับผมหลังจากที่ผมกลับมาจากสนามยิงปืนเนี่ยก็เอาตัวปืนนะครับเดี่ยวหักลำไบคาลเนี่ยออกมาพินิจพิจารณานะครับดูว่าทำไมจึงชอบตัวปืนกระบอกนี้จังนะต้องพูดอย่างนั้นนะครับว่าประทับใจทุกครั้งที่ยิง นะปืนนะครับปลอดภัยโอเคนะครับปืนปลอดภัยไม่มีลูกนะ เดี๋ยวก็จะมาลองเรียบเรียงนะครับว่าหลังจากที่ผมยิงทดสอบเนี่ยประมาณสัก 4-5 รอบนะครับกับตัวปืนกระบอกนี้เนี่ยว่าทำไมเนี่ยจึงชอบนะครับมันจะมีจุดเด่นเนี่ยอย่างไรแล้วก็จุดด้อยเนี่ยมีไหมโอเคนะครับเอาเป็นจุดเด่นก่อนข้อที่1นะครับข้อแรกก็คือเรื่องของระบบการทำงานที่ไม่ซับซ้อนใครก็ใช้ได้นะครับปืนประเภทนี้นะมันจะมีตัวนะครับบีบเพื่อหักลำนะครับปลดล็อกลงมานะแบบนี้นะครับจากนั้นก็บรรจุลูกลงไปนะครับลูกนี้คือลูกดัมมี่นะเอาไว้ซ้อมนะครับใส่ลงไปปิด เหนี่ยวไกนะครับเป็นซิงเกิลต้องง้างนกก่อนครับทุกครั้งนะแล้วก็ยิงนะครับ ตั้งนะครับเสร็จปุ๊บก็หักลำ คัดปอกออกนะครับแล้วก็เอาลูกเนี่ยบรรจุใส่เข้าไปใหม่แล้วก็ยิงนะครับเป็นวงรอบไปอันนี้ก็คือเรียกว่าไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายใครก็ใช้ได้นะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2นะครับก็คือปืนประเภทนี้นะเรียกว่าจะยิงลูกอะไรก็ได้นะครับจะเป็นลูกเบาลูกแรงนะลูก1แรงลูก3แรงครึ่งยิงได้หมดนะครับไม่เลือกเพราะว่ามันยิงเข้าไปเนี่ยแล้วก็ง้างนกนะครับยังไงเนี่ยก็ลั่นนะครับทุกนัด นะโอเคนอกจากกระสุนจะด้านนะครับนั่นคือจุดดีข้อที่2นะครับลูกอะไรก็ยิงได้ไม่เลือกนะ จุดดีนะครับข้อที่3นะก็คือเรื่องของ การนำพานะครับไปเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับเพราะว่ามัน take down ออกได้นะ โอเคนะครับเคลียร์ปืนเรียบร้อยนะเอาตัว ไอ้เจ้าตัวกระโจมมือนะครับตัวนี้ออกนะแล้วหักลำลงนะครับ แบบนี้แยกชิ้นนะครับเป็น3ชิ้นแล้วก็ใส่ไปในกระเป๋านะครับกระเป๋าปืนนะลดโอกาสเสี่ยงนะครับที่เจ้าหน้าที่ท่านจะมาตรวจนะครับถ้าพบเจอก็ปืนเนี่ยไม่พร้อมใช้ตัวนี้ก็เป็นจุดดีนะครับอีกจุดหนึ่งนะแครี่ได้ง่ายนะครับโอเค ประกอบก็ง่าย นะประกอบก็เพียงแค่จับนะครับทิศทางให้ดีนะแล้วก็ใส่ลงไปนะครับมันจะมีเขี้ยวเอาให้ตรงนะ ให้ตรงล็อกนะครับแล้วก็บีบลงไป สักครู่หนึ่งนะครับปึ๊บแค่นี้ ตัวประกับนะครับก็ใส่ตามทิศทางเดิม คือมันใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ถอดประกอบง่ายนะใส่คืนก็ง่ายนะครับต่อมานะครับล้างทำความสะอาดก็ง่ายเพราะมีแค่ลำกล้องเดียวนะแค่นั้นนะครับทะลวงเข้าไปเลย จุดดีเยอะนะครับเยอะมากนะครับอีกสักข้อหนึ่ง ลำกล้องที่ยาวนะครับ28 นิ้วนะทำให้ระยะการยิงเนี่ยไปได้ไกลนะไปได้ไกลเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับจากการทดสอบเนี่ยสัก20 เมตร 30 เมตรก็ยังคงเข้าเป้าอยู่นะครับยืดไปถึง50 เมตรก็ยังได้นะสมัยที่ผมไปยิงที่สนามราชสีห์นะครับก็ยิงถึง50 เมตรเลยนะครับปืนกระบอกนี้นะ อีกข้อหนึ่งนะจุดดีเยอะเหลือเกินนะครับน้ำหนักนะครับผมชั่งดูแล้วเนี่ยอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมน้ำหนักค่อนข้างเบานะค่อนข้างเบานะครับไอตัวน้ำหนักเนี่ยมันเป็นทั้งจุดดีแล้วก็จุดด้อยนะถ้าจุดดีก็คือการ carry นะครับง่ายจุดด้อยก็คือพูดถึงจุดด้อยเลยแล้วกันนะครับจุดด้อยเนี่ยน้ำหนักที่เบาเนี่ยทำให้แรง recoil นะครับนะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอาจจะเป็นจุดด้อยนะครับของปืนกระบอกนี้สำหรับคนที่เพิ่งจะมายิงปืนลูกซองนะครับใหม่ๆเพราะว่าน้ำหนักที่เบาเนี่ยแรง recoil นะครับที่มันอัดกลับมาเนี่ยเรียกว่ามันถ่ายมาเต็มๆนะครับที่ตรงร่องไหล่ของเรานะถ้าจับถือไม่ดีพอนะเช่นนะครับจับท่านี้ แล้วยิงเนี่ย ไอตัวแก้มนะครับไม่แนบพันท้ายนะมันจะตกนะครับขึ้นมา อันตรายนะครับอีกจุดหนึ่งถ้าเผื่อว่าประทับไม่ดีนะครับไปโดนกระดูกนะแล้วมันอัดกลับนะครับเข้ามาเนี่ย บาดเจ็บแน่นอนนะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดด้อยนะครับเรื่องของแรง recoil ที่ค่อนข้างหนักนะโอเคนะครับ จุดด้อยมีไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้จุดด้อยเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นจุดดีนะครับไอ้ข้อหนึ่งลืมนะครับจุดด้อยของปืนกระบอกนี้ที่เด่นชัดที่สุดไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของอัตราการยิงความเร็วนะครับในการยิงนะค่อนข้างช้านะครับล่าสุดที่ผมเพิ่งจะไปยิงมาเนี่ยก็คือใช้การคีบเอานะครับแบบนี้ก็เรียกว่ายิงจบนะครับมันต้องมีกระบวนการในการที่เอาลูกเนี่ยออกมานะยิงจบปุ๊บแล้วก็ หักออกมาครับปั้งนะครับหักออกแล้วก็หยิบลูกใส่เข้าไปใหม่อันนี้ค่อนข้างช้า นะครับค่อนข้างช้ามากแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยจุดเด่นเนี่ยจะมากกว่าจุดด้อยอันนี้พูดอย่างเป็นกลางนะครับจุดเด่นเนี่ยจะมีค่ามากกว่านะ ก็ถือว่าเอาไว้ยิงนะครับสำหรับสถานการณ์หรือว่าป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้ในบางครั้งที่จำเป็นนะครับปืนกระบอกนี้นะ โอเคถ้าเพื่อนสมาชิกยังไม่เคยลองนะครับผมแนะนำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะลองดูนะครับตอนที่ยิงจบเนี่ย นะ เอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือการหักลำนะครับยิงจบเพี้ยไปนะครับ ปั้งนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่จะเอาลูกออกมาเนี่ยมันจะมีควันตามเนี่ยแบบเนี้ยลองดูนะครับผมว่ามันเป็นฟีลลิ่งที่ผู้ยิงเนี่ยต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะครับจึงจะรู้ว่ามันสุดยอดขนาดไหนโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ